สีหมอกทำอะไรลูก วิธีขัดฟันของหมานะคะ หนูคันฟันใช่ไหม หนูคันฟันใช่ไหมคะลูก โอ้ หนูคันฟัน ทำไงดีคันฟัน นี่คือวิธีวิธีแก้ความคันของสีหมอกนะคะ อ่ะ อ่ะอ่ะต่อลูกต่อลูก ต่อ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 อ้าวอะไรลูก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่แน่ นี่แน่ นั่นแหละ กัดเลย กัดเลย เอากัดเลย กัดเลย เอา เอา ลุยเลยลูก ลุยเลย เอา สงสัยกรงต้องพังแน่ๆเลยเนี่ย กรงจะพังไหมคะลูก หืม เละเทะไปหมดเลยวันเนี้ย เอา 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 มันเป็นยังไงลูก ไหนบอกแม่สิมันเป็นยังไง หนูคันฟันเหรอลูก โอ้ หนูคันฟัน โอ้โห โห เอาเลยลูก เอาเลยลูก วันนี้ไม่ต้องนอนเลยนะลูกนะ แม่จะได้นอนไหมเนี่ยวันเนี้ยหืม แต่พรุ่งนี้แม่ซื้อกระดูกมาให้ หนูคันฟัน โอ้ย เอาลูก เอาเลยลูก เอาที่หนูสบายใจเลย เอา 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 เอายังไงต่อ เอายังไงต่อ เอา เอา กรงมันจะพังไหมนี่ลูก พังไหมคะลูก พังไหมคะ เอา เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป ได้ออกกำลังกายด้วยลูก ออกกำลังกาย ได้ไหม เออ ได้ไหม ได้ไหม วันนี้นอนยาว นอนยาวแน่วันนี้ เอา เอา อืม เอา เอาเข้าไปลูก เอา เอา บ้าพลังอีก เอา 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 โอ้โห มันจะเยอะเกินไปไหมเนี่ย ฮะ หนู มันบ้าพลังเกินไปไหมลูก หืม มันคันฟันหรือว่ายังไงเนี่ย ฮะ เอา กระจัดกระจายหมด เอา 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 หมาบ้านใครเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ย เหมือนคันฟันนะคะเนี่ย เหมือนเขาคันฟันเขาอะกัดทุกอย่างเลยที่เป็นของแข็งๆ เอา เอา เอาลูก เอา เอา โอ้โห สะบัดโดนตัวเองอย่างนี้ เอา ได้นอนไหมเนี่ยคืนนี้ฮะ จะได้นอนไหมคะลูก ฮะ จะได้นอนไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ เป็นอย่างนี้มาจะชั่วโมงแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้ทำแบบเนี้ย หึ ไอ้กัดแบบนี้จะชั่วโมงแล้วเนี่ย อ่ะ กัดโดดอีก โดดอีก เอาละ วันนี้นอนสบายแน่ วันนี้นอนสบายแน่ วันนี้ไอ้แสบนอนสบายแน่ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม เออ เออ ไม่โดดลูก ไม่โดด ไม่โดดนะคะลูก ไม่ออกด้วยวันนี้ทั้งวันแล้ว เล่นทั้งวันแล้ว วันนี้หนูเล่นทั้งวันเลยลูก ไม่เอานะคะ นอนได้แล้วลูก คืนนี้หลับสบายเลยเนาะ เนาะ โอ้ น่ะ ไม่โดด ไม่โดด แล้วก็ชอบกระโดดนะคะ ชอบกระโดดมาก กรงนี้จะเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย ต้องหากรงใหม่ให้แล้วเนี่ยหืม ฮะ กรงนี้จะเอาหนูไม่อยู่แล้วเนี่ยหืม ไม่เอาค่ะ เอาเหนื่อยเหนื่อยอีก ไม่เอาแล้วลูก ไม่เอาแล้วนะ ไม่เล่นแล้วเนาะลูกเนาะ เนาะ ไม่เล่นแล้วเนาะ จะได้เวลานอนแล้วเนาะลูกเนาะ ห้อยเลย ลิ้นห้อยเลย ลิ้นห้อยแล้วค่ะลูก โอ้เหนื่อยมากเลยเหรอลูก น่าสงสารจังเลยอ่ะ อ้าว อ้าว เอาต่อเลยเหรอลูก เอาต่อเลยเหรอ โอ้ยทำไมหนูบ้าพลังขนาดนี้ล่ะลูก หนู สีหมอก สีหมอก หนู หมาบ้านใครเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ยฮะ สองเดือนกับอีก เจ็ดวัน เฟร้นบลูด็อกสองเดือนกับอีกเจ็ดวันนะคะ สงสัยจะคันฟันมาก เพราะว่ากัดอย่างนี้มาจะ ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย หนู สีหมอก โอ้โห ไม่เลิกเลย กัดไม่เลิกเลยแบบเนี้ย สีหมอกลูก หนู คืนนี้หลับยาวครับ คืนนี้หลับยาว เนาะ หลับยาวเลยไหมคืนนี้ หืม โอ้โห กัดไม่เลิกเลยอะ่ะ เดี๋ยวแม่จะซื้อกระดูกให้อันใหญ่เลยพรุ่งนี้นะลูกเนาะ อันใหญ่เลยเนาะ เออ กระดูกอันใหญ่เลย